ท่านได้คลิปเลยนะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ภาษาก็จะพามาดูนะคะ ว่าลุงเสือใกล้จะเสร็จหรือยังนะคะ โอ้ ลุงเสือล่ายาวเลยนะคะ สามแผง กินข้าวละ
กินแล้ว
เอาอีหยัง <laughs> เอามาหยัง
โจ้มา
โอ้ย เห็ดบาปมันเห็ดโคโลอยู่
ต้มแซ่บเด้อ
<laughs> หามาแต่ใสเนาะ พามาแวบมาดูลุงเสือนะคะ นี่นะคะ ก็ขึ้นได้สี่แถวแล้วนะคะ สี่แถวนะคะ ก็สามช่อง ลุงเสือก่อทีเดียวเลยนะคะ สามช่องเนาะ ให้ดูฝั่งทางนี้นะคะ โอ้ สิก่อปูนบ่ สิก่ออิฐบ่ สร้าง โอ้
ไม่มีอะไร ถ่ายลงไม่ได้
คือเป็นตาแหลวแท้ปูนน่ะ
ไม่รู้คนกอย
ฮะ
คนกอยอยู่นู่น พี่แอน
บ่
จักไปอีก
ใครผสมปูนคือเป็นตาแหลวแท้
ไม่รู้พี่แอน
ค่อยละ
บ่
บ่ได้สม เออ เดียว
แมนก็กำลังคึมอยู่
โอ้ย เอาให้มันตกเถอะ เนาะ ดีกว่าให้มัน เอ้า
เออ จะได้ไม่ร้อนเนาะ โอ้ นี่นะคะ ผู้ช่วยลุงเสือนะคะ
ไอ้โน่ไปไหน สองตัวไปไหนละ
อยู่ไหน
ว่าจะไปกับพี่อ๋อนะ พี่อ๋อไม่ให้ไป ดูแลอยู่นี่แหละ ลูกพี่ใหญ่กู
โทรชวนบ่าวนุอยู่ เพิ่นบ่ไป
พอไปเป็นคู่พิชิตเนาะ
พี่ชิด ชิดขับรถไปต่างหาก
เออ
ได้ยิน
กับไปกับพี่ชิด
ได้ยิน FC ว่าจะเลยไปอันหยังเกาะ เมียเราอยู่ไสเกาะ
เมียใคร
เมียแอดชิดแล้วอยู่ลพบุรีบ่ ลพบุรีหรือสระบุรีล่ะ
เออ
สงสัยแกจะเลยไปนู่น
ถามผมให้รู้มาแล้ว รู้แล้ว
นี่นะคะ สามแผงนะคะ เหลืออยู่สามช่องนะ
รู้แล้ว
ลุงเสือก็ขึ้นมาทีเดียวเลยนะคะ สี่ช่องนะคะ
เมื่อคืนก็ปล่อยแล้ว เพลงไอ้ เพลงก็เพลงไอ้นุปล่อยแล้ว
ฟังแล้วบ่ เปิดฟังแล้วบ่
เปิดฟังแล้ว
บ่
ไม่กล้าเอามาเปิด
ฮะ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวพี่แอนตาย รอของผม ตอนเนี้ยยังรอของผม รอของอาจารย์ตี
โอ้ ได้เป็นนักร้องนำเขาอยู่ติ
เออ คนละค่าย อันนี้ค่าย
โอ้ โอ้ อันชื่อเพลงหยังแล้ว ชื่อเพลงหยังแล้ว
เพราะว่าไม่มีใครเอาไปก็จะเพลงปู่ปาริจิตละ มีเขาว่าอยู่
โอ้ เพลงปู่ปาริจิตบ่ โอ้ ขับร้องโดยโจ้แม่นบ่
ใช่ เดี๋ยวเขาจะ
โอ้ รอฟัง รอฟังนะคะ
ไอ้นุเอาก่อน ไปให้ไอ้นุเอาก่อน
บ่ โอ้ เข้าห้องอัดแล้วบ่
ยัง ยัง
เอา
เดี๋ยวก็เดี๋ยวอาจารย์จะแต่งให้เพิ่มเติมอีกอยู่
บ่
เราแต่งเพิ่มเติม
โอ้ โจ้ก็จะได้เป็นนักร้องนะคะ FC <laughs> รอฟังนะคะ รอฟังเด้อ FC
ไปช่วยด้วย
บ่แม่นโจ้ธรรมดาเด้อค่ะเด้อ โอ้ เตรียมเข้าห้องอัดแล้วแม่นบ่
ห้องอัดก็ห้องอัดเขาเองละ
บ่
เราไม่เสีย
หืม
อัดทีมงาน
บ่ โอ้ สิไปร้องเพลงอัน สิอันร้องกับไผนี่ ผู้เดียวเลยแม่นบ่
ผมยังมาประกวดร้องคนเดียว
โอ้ ประกวดร้องบ่
ร้องคนเดียว
ปาด
แต่ไอ้ดูไม่ลงเลย
บ่รู้
อย่าเด้อ อย่าเด้อ อย่าไปแย่งสาวหางเครื่องเด้อ
จักลงบ่ลงบ่รู้
อย่าไปแย่งสาวหางเครื่องเด้อ อย่าไปแย่งสาวหางเครื่องเด้อ สาวหางเครื่องก็มาเด้อ สาวหางเครื่องเขาจัดให้เลย จัดให้ส่วนตัวเลย สาวหางเครื่องเขาจัดให้เลย ดูพี่อ๋อไม่ได้นอนแน่
บ่
เจอสาวหางเครื่องคืนแน่
โอ้ มีสาวหางเครื่องพร้อม
เฮ้ย สาวหางเครื่อง สาวหางเครื่องของทีมงานของซาไปที่ทิศ
บ่ โอ้
เขาจัดให้
เอาให้มันได้ได้ เอามันได้เด้นี่นะ
เฮ้ย
เอาให้มันได้ระดับใด
เออ ได้อยู่ดอก
ได้อยู่นะ
เสือกหั่นละ
เราหาเงินประกวด
บ่
ประกวดเสร็จ เดี๋ยวพาลุงเสือกินตำหลัง เขาว่าให้กินเมา งานประกวดให้กินเมาซะก่อน
โอ้
แอลกอฮอล์เขาบอก พาลุงเสือกินเมา
เออ หายไปเลยเด้อครับ เดี๋ยว เดี๋ยว
ม่วนอยู่ แต่น้องยุงติ้มมันไม่ได้จังหวะร้อง ได้ไปช่วยกันร้องเข้าห้องงาน ลูกพากันเหนื่อย <laughs> เหนื่อยซ้อมกับไอ้น้องยุง
บ่
เหนื่อยนะ ว่าไม่เหนื่อยนะ
ใครช่วยโจ้บ่ โจ้บ่
โจ้ ไฟซิด พี่ออ
บ่
พากันช่วยกันหมดทุกคน
โอ้
โอ้ย ช่วยกันไปแหละ
ต่อ ต่อ โจ้
ฮะ
ต่อมา
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
เรื่อยๆ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ต่อเด้อ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ